สวัสดีครับกลับมาพบกับผม BNS และก็ B&S Channel นะครับผมวันนี้เราจะมาทำการเปิดแพ็คนะครับแพ็คนี้ ผมเห็นหลายๆคนเขาเปิดนะครับแล้วก็คุ้มมากนะ นี่นะแพ็คนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับจะเปิด10แพ็คนะจริงๆอ่ะไอตัวที่เราสรุปตรงเนี้ยมันอยู่หลังคลิปแล้วแต่ว่าตอนที่อัดคลิปอ่ะมันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับผมยังไงเราไปดูตรงนั้นได้เลย โอเคครับ10แพ็คนะครับ3โอเค4 5เห็นเขาเปิดตำนานออกกันเยอะนะลองดูนะครับผม6 7 8 9โอเค10แพ็ค ยังไงก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์แฟนเพจนะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับแล้วก็พวก ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม ไปรัวๆเลยนะ จะเหลือไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โห เจ๊ง เจ๊งไหมวะเนี่ย ตีกลมๆเลยใบละประมาณ M ตอนนี้ 5M 6M โอ้ 7M มาไหมวะเนี่ย 8M 9M 10M ตีกลมๆเลยนะ 11M นี่ยังไม่หักภาษีเลยนะ 12M โอ้โหแม่งใบละ M เลยเย็ดเท่ 13M 14M ตีกลมๆเลยนะ 15M ปัดขึ้นหมดเลย 16M 17M ไม่ถึงด้วยซ้ำจริงๆอ่ะ 18M 19M เฮียตำนานกูเนี่ย 20M 21M 22M 23M ไอ้สัตว์ 24M 25M 26M 27M ไม่ต้องนับล่วงหน้าเลย 28M เฮ้ย ประมาณ 30M 31M โอ้โหเฮีย30ใบกูไปหมดแล้ว ประมาณ 31M ไม่ถึงด้วยซ้ำ 1M 32อ่ะตีเงี้ย33เฮ้ยทำไมคนอื่นเขาเปิดตำนานพุบพับพุบพับพุบพับเลยวะไอ้นี่คืออะไรเนี่ย34 35อ่ะ36 37 38นี่ปัดขึ้นทุกอย่างเลยนะ39 40 11ใครยังไม่กดติดตามนะครับยังไม่กดไลค์กด Subscribe ฝากชมฝากแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เท่าไหร่แล้ววะ34กัน35 36เฮ้ยมันจะไม่มาให้กูจริงๆอะเนี่ย37 38 39 40 41 41 42ผมรอลุ้น top 10ก็ได้วะ 43 44 45 46เฮ้ยปกติเขา top 30ก็มาแล้วนะ 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 58M โดยประมาณเหลือ top 10โอ้โหโคตรเจ๋ง หรือแบบอาจจะเกินนิดหน่อยนะ ผมนับอาจจะนับตกด้วย เอาอันนี้แล้วกัน โอ้โห นี่แม่ง 100M ยังไม่ถึงเลยมั้งเนี่ย เฮ้ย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  เมสซี่มาออกอะไร 2-3 ตัวเนี่ยโลกากู โรนโด เฮ้ย นี่ซีเรียสอะเนี่ย นี่จริงจัง จะไม่ออกให้กูเลย เฮ้ย อิบา ป็อกบา เฮ้ย นี่ยังไม่ขำแล้วเนี่ย โซเลส เนมา โรนโด เบล เฮ้ยเฮ้ย จะหมดแล้วนะเนี่ย มันใช่เหรอวะเนี่ย เบล เนม่า เหี้ย แดกจุดเลยกู แดกจุดแล้วกู ใช่เหรอเนี่ย ของเต้เหี้ย ไม้กูเลยเหอะ เนม่า โอ้ เนม่าเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย อิบา โอ้ย ซัวเรส เนม่า เฮ้ย บ็อกบาจะหมดแล้ว โรนโด เฮ้ย เฮ้ย เอฟเฟนแบก โอ้ย ยี่ใบรองสุดท้าย ไอ้สัตว์ รอตาฉิวเฉียด ไอ้เหี้ย แต่แม่งก็ไม่ได้คุ้มเลยเลย โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะครับ ได้เอฟเฟนแบกมานะครับ ตัวหนึ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ ตาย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 